แล้วอยู่บ้านบ่อึด
อันนี้บอก
บอกเขา
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมีมีคนมีอันนี้เด้อมีอัน ราคาเด้อเนี่ย อ่าโลละห้าสิบหกสิบบาทนะ เนี่ย
ซอยดีคือหยังนี่ นะ
อันนี้ตำตำหยังค่ะ
ตำกล้วยค่ะ
ตำกล้วยเนาะ
ใส่เบอร์เด้อเนาะยายเนาะ
อ้อไว้ก็ใส่กับปืนก็ได้
เนี่ยมีอยู่บักเอือ
จ้ะ
อืม
นี่นี่ไปนี่ไปแดกตัวบ่ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งให้
ปลาจักบาท
หอมน้ำปลาร้า
ถ้าจะบอกเลยนะ
ปลาเท่าไหร่จ้ะ
หอมน้ำปลาร้า
ปลาเก้าสิบจ้ะ
เอาไปใส่ค่ะที่ยังตำกล้วยบ่ค่ะบ่ใส่ จะบังหน้า
เจ้ากินสมบ่จ้ะ มังน่าจะคือสุดยอดเลยเนาะ ครับ
อ๋อ เยอะมากเลยพวก ใส่ปูยัง
ตำกล้วยแต่ตำกล้วย
ตำกล้วยค่ะหาดจอมเทียนซอยห้านะคะ ของพี่สาย ตรงปากทางเลยนะคะ
ขาเนาะ
แม่
ซอยอะไรอะคะ ซอยห้า
ร้อยห้า
เนี่ยค่ะ ตำกล้วยนะคะ หกสิบบาทได้เยอะมากเลย
อันนี้ของใคร ลองใส่ผิดจ้ะ ใส่หนึ่งมือกับพริกคือกับตับไหมกับข้าวปุ้นเนี่ยล่ะ หนูกินอันจักบาทจ้ะ
สิบบาทได้สามสิบ
อันนี้ตำถั่ว มีดคมมาก นี่คือตำถั่วนะคะ
ไม่ชูรส
ใช่น้ำตาลปะ
ใส่น้ำตาลจักหน่อยก็ได้บ่บ่จ้ะบ่ใส่เลยบ่ใส่เกลือบ่ใส่น้ำตาล
เอา
ฮาลาวเอาใส่น้ำตาลอยู่แม่นบ่
อะไรก็ค่ะ
น้ำตาล
บ่ใส่ค่ะ
เอา มันเป็นอันนี้คือตำอะไร
ตำถั่ว
อ๋อ
ตำถั่วไม่ใส่พริก ให้ยายกิน
อ๋อ
ยายอยากแต่แต่ยายกินเผ็ดไม่ได้
อืม
เอาสมมายาย
บ่จ้ะเพิ่นบ่มักส้ม
เอาน้ำตาลกับมาใส่นะ
จ้าบ่ใส่ ปลาแดกดิบบ่ต้องใส่เด้อจ้ะ
ก็ใส่
บ่ใส่ปลาแดก
เอาเอาซื้อมาค่ะ ปูใส่บ่
อันนี้คือตำถั่วที่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะสำหรับคนแก่ ไม่ใส่พริก
คุณยายอยากกิน
คุณยายอยากกินไม่ใส่พริกไม่ใส่ ปลาร้าดิบไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยใส่มะนาวนิดเดียวกับมะเขือเทศ กับน้ำปลาร้าต้ม สำหรับคนแก่นะคะสั่งได้ค่ะ
หนังไก่ทอดจักบาทจ้ะ
สี่สิบจ้ะ พ่อไหนหยิบนางไก่ในพอ
เนี่ยสำหรับคุณยายนะคะอันนี้สำหรับคุณยายสำหรับคนแก่กินนะคะ ร้านพี่สายค่ะหาดจอมเทียนซอยห้าค่ะ
จักบาทจ้ะ
ข้าวผัดบอ ข้าวหอมเลยเหรอ ข้าวหอมเหรอ ไม่เอาขึ้นไปได้
บ่ก็เอาไว้แล้วจ้า
โอ้ บวยก็เอาแม่นบ่
อะไรก็ค่ะ
บวยก็เอาแม่นบ่
ไปโฟมบ่
จ้ะ
เอาอยู่
เอาบ่
เอาอันที่ค่ะ กินบ่เบิด
ก็ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
กับอันนั้นบ่
จ้ะรวมก็หนังไก่ พ่อเอาข้าวเหนียว ไปยืนมากอะยา
นึก นึกจะกินอยู่แล้ว
อย่าลืมข้าวเหนียวสองห่อเด้อ วันนี้มีตัวเท่าไหร่
เผ็ดมากไหมคะเนี่ย
ปลานิลเก้าสิบบาท
เอาแบบกินได้นะ ไม่ไม่เผ็ดเยอะ
โอ้ยหมาหมาเราคือใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย
อืม มะนาวน้ำเยอะมากเลยเนาะ
ใส่ปูม้าปูดำค่ะ
ใส่ค่ะ ใส่ แค่นั้นนะ
ตำถั่วยั่วๆค่ะ
ตำถั่วค่ะ ตำถั่ว น่ากิน
ข้าวเหนียวกี่ห่อคะ
ห่อเดียวจ้า
ก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เยอะมากค่ะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งหนึ่งห่อ ข้าวเหนียวมาห่อหนึ่ง